อย่าตามหนูมา เออ นั่นแหละ อย่าตามหนูมา หนูจะเปิดประตู รีบเปิดเร็วแล้ว มันมาแล้ว ฉีกไปไหนดี ฉีกกลับด้วยกัน อย่าตี โอ้ย ตีได้ไง เธอเลิกแล้วกันแล้วกันไป แล้วกันไป เออ นี่ไง ฉันกลับมาได้ ฉันกลับมาได้ ฉันเก่ง ฉันเก่ง <laughs> เล่นแค่นี้บอกเก่ง โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะ อยู่ในเกม identity V นะ ซึ่งวันนี้ก็จะมาเล่นตัว เชียร์ลีดเดอร์ นะ ก็หมด 8v2 ถามว่ารอดไหม ไม่น่ารอดค่ะ ไม่มีใครไปช่วย โอ้ my god ไม่มีใครไปช่วยแม่มดสาวเลย ขออนุญาตค้างเครื่องไว้ก่อนแค่นี้ หรือว่าแค่ฉันไม่เห็นออร่าวะ ก็ไม่มีใครไปช่วยแม่มดสาวเลย ฉันต้องวิ่งไปช่วยหล่อน โดยการทันไหมนี่ ไม่น่าทัน เชียร์ไป แล้วก็ โอ้โห โอ้ย เน็ต ศูนย์จริงนะ เฮ้ย ทันไหมนี่ ทัน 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 ยังไงก็ทัน โอ้โห 2ตัว ตายห่าแล้ว ตายแล้ว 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 ฉันว่าฉันทัน ฉันว่าฉันทัน ทัน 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 ไปเร็ว ไปเร็ว ไม่มีใครช่วยเธอ ฉันช่วยเอง เดี๋ยวมาขี่รถไฟ เออ ลืมเชียร์ เอา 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 ไปแล้ว เอา ล้มแล้ว โอ้ย ล้มตรงไหนล่ะ ว่าอย่าตามหนู อย่าตามหนู อย่าตามหนู หนูขอโทษ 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 หนูจะไม่ทำอีกแล้ว โอ้ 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 โดนลุม เน็ตก็ดีอยู่นะ ก็เขียวอยู่นะ ทำไมมัน โอ้ย โดนแล้ว Please help me โอ้ย มันเป็นที่เน็ตหรือมันเป็นที่เครื่องวะ ไว้ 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 อย่าทำหนู อย่าทำหนู โอเค เขาพัง เพราะฉะนั้นฉันก็วนไม้นี้ต่อ เน็ต โอ้ย เนี่ยโทรศัพท์ ขอโทรศัพท์หน่อยค่ะ อุ๊ย 3เครื่องแล้วไวมากเลย เพื่อนปั่นไวมาก รีบๆช่วยนะคะ โอ้ย โอ้ย ไปไหนล่ะพี่ พี่ไปไหน หนูขอซื้อยาก่อน หนู ซื้อนี้ แล้วก็อันไหนดี เข็ม อ๋อ นี่ไง เอา แล้วครับ ไม่มีใครไปช่วยสาวน้อย โอ้ my god แล้วใครยืนอยู่ตรงนั้น ขอบคุณมากที่ให้ความร่วมมือ โอ้ย หิวช้า ตอนนี้ก็เพื่อนขิดไปแล้ว1คน ถือว่ามีเป็นจำนวนที่น้อยมากๆ เอา โดน บิง เอา เทเลพอร์ตมาตรงนี้ แน่เลย นี่ไง วาย เขามาแล้ว เขามาแล้ว พี่ขาวิ่งค่ะ ฮะ What the fuck พี่เป็นไร พี่ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือ อ๋อ เน็ตก็99นะ ฉันพึ่งเน็ตตัวไหนได้บ้าง เน็ตมือถือแล้วกับ Wi-Fi โอเค เอ้า โอ้ย แล้วก็จุดพร้อมกันวะสู เราไม่ได้ตั้งใจ เพราะฉะนั้นเราจะไปที่ไหนดี ไม่รู้ ไปช่วยเขาหน่อยสิ ว้าย วาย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  เอ้า ฉันไม่อยู่ละ ฉันไปละ มาช่วยฉันหน่อยสิ แต่ว่าก็ขีดเรียบร้อย แล้วทีมทำไมมันเป็นแบบนี้นี่ มันใช่หรือเปล่าเนี่ย อย่าตามหนูมา เออ นั่นแหละ อย่าตามหนูมา หนูจะเปิดประตู เปิดเร็วแล้ว มันมาแล้ว ฉีกไปไหนดี ฉีกกลับเดียวกัน อย่าตี โอ้ย ตีได้ไง ตีได้ไง โอ้ย เรานั่งเก้าอี้อยู่ 1 2 3 โอ้ย ตายแล้ว น้ำหอมโปรดช่วยฉัน เออ มา ตาที่2 โอ้ย ด่านเดิมเลยเนาะ โอ้ย โอ้ย ไวจังเลย skill check อย่ามาไวสิ ไม่มีใครเดินมา หรือว่ามีปะ มี ไอในนี่มันตัวอะไรปะเนี่ย โจ๊กเกอร์ smiley face ว้าย มาจากไหนนี่พี่ ตายแล้ว มาจากไหนไม่รู้ แล้วทำไมมัน เดี๋ยวก่อนนะ ทำไม อ๋อ ลุมโดนลุม ว้าย ตายแล้ว พายน้ำเอ๋ย พายน้ำ โปรดอย่าทำฉัน โอเค ไปไล่เขาถูกต้องแล้ว ถูกต้องที่สุด โอ้ย กำลังจะออกจากรัศมี อย่าตีฉัน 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 โปรดอย่าตีฉัน อ๋อ เป็นไร เครื่องตอนนี้กูแหลกมากเลย น่าสงสารเนาะ ว้าย ฉันไม่ยอมให้โดนได้ตีแล้วค่ะ อย่าตาม ขอบคุณที่ไม่ตาม และขอบคุณที่ได้ยินเสียงฉันพูด เราเล่นไม่ได้เปิดไมค์หรอก ว้าย ไม่ให้ความร่วมมือละ ว้าย เขาไม่พังไม้ อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบเลย พับไปก่อน อ๋อ โดด โดดไป ฉันก็โดดเหมือนกัน อาฉีกมา เล่น 8v2 มันจะแบบโอ้ย โอ้ย เล่น 8v2 มันจะกระตุกนะฮะ แล้วก็ปิงด้วย ต้องขออภัยด้วยจริงๆ ไอ้ย อ๋อ โปรดอย่าทำฉัน ฉันจุกเก่งนะ จุกเก่งนะ วาย บ๊ายบายค่ะ จุกกับฉันเหรอ จุกกับฉันเหรอ วาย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  เอา ไล่ต่อเหรอ หรือว่าไม่ไล่ อ๋ออะไรลูก้า ลูก้าเปล่าวะ วายวายวายตามฉัน วายวายวายเอาเอาเอา ฉันงงกับพี่คนนี้ เชียร์แม่ง เฮ้ยไม่อ๋อมาจากไหนนี่มาจากไหนนี่เอา แล้วมันเดินเมื่อกี้มันโอ้ยฉันไปกดเดินเมื่อกี้ค่ะแล้วมันก็ นั่นแหละ ไม่มีใครไปช่วยนักจิตเหรอมีอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยให้ฉันเชียร์นะว้าย ฉันจีกค่ะฉันจีก พับค่ะโอ้โหพับผิดทางขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้ความร่วมมือมากว้าย พับทันทันว่ะโอ้โหมีบิง โอ้โห ให้ความร่วมมือโอ้ย โอ้ยพายน้ำก็เดินมาตรงนี้เอา เอาในกูบิงเหรอเอาเอาเอา เอา เอางง งงทั้งครอบครัว เดี๋ยวขอซื้อของก่อน โอ้ยไม่ให้ฉันซื้อของเลย พายน้ำไปทางนั้นเชื่อละ โปรดอย่าทำฉันเงินฉันมี10,000ฉันยังไม่ได้ใช้เลย อย่าทำ กระเทย กระเทยกระเทย โอ้โหใช้เชียร์เปลืองเลย เกือบขีด เดี๋ยวก็จะขีดภายในเร็วๆนี้ ไม่ทันหรอก ทันตรงไหน อย่าพับผิดทางเออนึกว่าจะพับผิดทางแล้ว แล้วมันจะวนเนี่ยมันจะวนให้น้ำ วนให้น้ำเป็นวง หวาย ไม่มามามาโอ้ยโดนตีตายแล้วใช้ฉีกไปแมทหลังเลย โดดบล็อกฉัน เงินฉัน12,000ยังไม่ได้ใช้เลย ไว้ขอโทษนะหมอไว้ขอโทษค่ะคุณจะไม่มา ฉันขอโทษฉันขอโทษเอา อุ้ยขอบคุณมากค่ะที่ไม่ตามหนู ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือ ใครไปขี่รถไฟเล่นอยู่นั้นสนุกมากไหม ขออนุญาตซื้อของก่อนขออนุญาตซื้อของก่อนเงินฉันมีเป็น14,000ยังไม่ซื้อเลยคือเก้าอี้ในโหมดแบบ 8v2 ก็คือ เป็นอะไรที่ เร็วมาก ใครอยากไปช่วยโอ้ยลืมไปว่าเตรียมจุดเครื่องแล้วนี่หว่า99แล้ว98น่าจะช่วยไม่ทันนะทางนั้นอุ้ยเชียร์ลีดเดอร์ช่วยฉันช่วยทันเฉย มีใครจะล้มไหมคะ หนูพร้อมที่จะจุดเครื่องแล้วนะคะโอ้โหแม่งมา จุดได้เลยไหมนี่ ไม่จุด เอาไปไล่คนอื่นเฉยว่าไล่จะใกล้ตัวฉัน ตายแล้ว เธอเลิกเช้ากันแล้วกันไปแล้วกันไปเออนี่ไงฉันกลับมาได้ฉันกลับมาได้ฉันเก่งฉันเก่ง <laughs> เล่นแค่นี้บอกเก่ง เอา โอ้มีการจุดเครื่องเกิดขึ้นเรียบร้อยโดดไปสิหนูฉันบอกให้โดดนี่ ฉันจะไปทางนั้นโอ้ยติดไปทั่วเลยเนาะ ทางซ้าย อุ้ยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น เฮ้ยทำไมตัววิ่งเร็วมากเลย วาย วายอยู่บนหัวปะน่าจะอยู่บนหัว เสียงอะไรมันโอดโออยู่แถวนี้เนี่ย เร็วเร็วเร็ว เร็วไปเชียร์ไป เอาก็บอกมาเดี๋ยวรู้วาย โอ้ยฉันกดไม่ทัน ฉันติดเชียร์เพื่อน ตายแน่นอน ประตูทางไหนเปิดแล้วบ้างนี่ ทางนู้นเหรอ โอเคยังพอได้ แต่ว่าฉันก็ต้องลุ้นไปว่าฉันจะ ผีมันจะดักหน้าประตูหรือเปล่า โอ้โห